เชื่อว่าหลายคนคงอยากหาเวลาไปพักผ่อนในสถานที่ที่มีบรรยากาศดีๆ ให้ธรรมชาติบำบัดหลังจากเหนื่อยล้าจากความวุ่นวายมาตลอดทั้งสัปดาห์ เราขอแนะนำจังหวัดระยองค่ะ อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพมากนัก หยุดแค่สั้นๆก็มาเที่ยวพักผ่อนได้ ชิลไปไหนเลยขอจัดทริปสั้นๆ สองวันหนึ่งคืน พาไปนอนฟินท่ามกลางธรรมชาติที่บ้านเราริมเขื่อนสวนคุณดา น่าจะถูกใจสายแคมปิ้งทั้งหลายแน่นอน รวมถึงพาตระเวนเที่ยวและกินในจังหวัดระยองแบบจัดเต็ม เตรียมแพ็คกระเป๋าแล้วตามเรามาได้เลยค่ะ เราเริ่มต้นเดินทางกันตอนเช้าตรู่ค่ะ ใช้เวลาเดินทางประมาณ สาม ชั่วโมงนิดๆ ก็ถึงจังหวัดระยองแล้วล่ะค่ะ จากนั้นก็มุ่งหน้าสู่ถนนยมจินดา จุดหมายแรกของเราในทริปนี้ ใครชอบความคลาสสิกเหมือนเราต้องไม่พลาดมาที่นี่นะคะ เดินเล่นได้สักพักก็เริ่มหิว เราเลยฝากท้องกันที่ร้านสะพานไม้ ร้านอาหารสุดคลาสสิก ภายในร้านตกแต่งสวยเก๋ด้วยเฟอร์นิเจอร์ไม้สไตล์วินเทจ ซึ่งอาหารที่ร้านก็มีให้เลือกทานเยอะมากค่ะ ทั้งของคาวและของหวาน รสชาติก็อร่อยถูกปากสุดๆ อิ่มแล้วไปเดินเล่นย่อยอาหารกันต่อ นอกจากร้านอาหารและบ้านเรือนแบบโบราณ ที่นี่ยังมีสตรีทอาร์ตตามมุมต่างๆด้วยนะ บอกเลยว่าเก๋มากถูกใจสายเซลฟี่แน่นอน ถ่ายรูปเดินเล่นกันเต็มอิ่มแล้ว บ่ายกว่าก็เริ่มหิว พวกเราก็มุ่งตรงไปเติมพลังกันที่ร้านตำยำแซ่บกลางนา ที่นี่เป็นทั้งร้านอาหารและคาเฟ่ บรรยากาศท่ามกลางทุ่งนาสีเขียว สำหรับเมนูที่เราสั่งมาทานมื้อนี้ก็จัดเต็มทั้งอาหารและเครื่องดื่ม ซึ่งจุดเด่นของร้านคือรสชาติอาหารมีความแซ่บจัดจ้าน ใครชอบอาหารรสจัดต้อง love เหมือนกับเราแน่นอนค่ะ เริ่มด้วยเล้งแซ่บต่อด้วยยำรวมแซ่บเวอร์ ถัดมาเป็นตำกุ้งสด กินอย่างไม่หยุดยั้งไปต่อที่เมนูลาบปลากระพง ปิดท้ายความอร่อยมื้อนี้ด้วยเมนูปีกไก่ราดซอสน้ำปลา อิ่มท้องแล้วก็ได้เวลาเช็คอินเข้าที่พักกันแล้วค่ะ สำหรับคืนนี้เราจองพื้นที่กางเต็นท์ของบ้านเราริมเขื่อนสวนคุณดา อยู่ติดกับอ่างเก็บน้ำคลองละโอก หรือเขาจุก บรรยากาศดีมากๆ จนได้รับฉายาว่าปางอุ๋งระยอง ที่นี่ไม่มีบ้านพักให้บริการนะคะ มีแค่ลานกางเต็นท์ซึ่งมีสองเฟสด้วยกัน แต่ละเฟสสามารถรับได้ ยี่สิบ เต็นท์หรือประมาณ สี่สิบ คนเท่านั้น สำหรับค่าบริการนั้นถ้าหากนำเต็นท์มาเองจะมีค่ากางเต็นท์คนละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ส่วนใครไม่ได้นำเต็นท์มา เขาก็มีให้เช่าเต็นท์สำหรับ สอง คน ราคา เก้าร้อย บาท ส่วนเต็นท์สำหรับ สาม คน ราคา หนึ่งพันสองร้อย บาท พร้อมเครื่องนอนค่ะ ความพิเศษของบ้านเราริมเขื่อนนั้น คือจุดกางเต็นท์เป็นแนวยาวเรียบไปกับริมน้ำ หันหน้าเข้าหาทิวสนสีเขียว และมีจุดล้างภาชนะ รวมถึงห้องน้ำแยกชายหญิงไว้บริการ รวมถึงมีร้านขายของชำเปิดให้บริการด้วยนะ เปิดตั้งแต่ หกโมงถึง สี่ทุ่มเลยค่ะ ในส่วนของสิ่งอำนวยความสะดวกก็มีไฟฟ้า พื้นที่จอดรถ มีพัดลมให้เช่า และโต๊ะนั่งส่วนกลาง สามารถนำอุปกรณ์มาทำอาหารได้ แต่เพื่อนๆอย่าลืมเตรียมภาชนะสำหรับทานอาหารมาด้วยนะคะ เพราะทางที่พักไม่มีอุปกรณ์ให้ยืมค่ะ ที่สำคัญต้องเตรียมถุงขยะมาเอง และเก็บอุปกรณ์หลังจากทำอาหารให้เรียบร้อยด้วยนะ เพื่อเป็นการรักษาความสะอาดของที่นี่ค่ะ นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมให้เราทำหลากหลาย ทั้งพายเรือ เล่นซับบอร์ด มีค่าบริการชั่วโมงละ สองร้อยห้าสิบ บาท ตกปลา หรือจะนั่งชิลชมวิวธรรมชาติที่อยู่เบื้องหน้าก็ฟินเหมือนกันค่ะ มื้อเย็นเราสั่งเซตหมูกระทะกับทางที่พักค่ะ หมูชุดเล็กราคา สองร้อยห้าสิบ บาท ส่วนชุดใหญ่ สามร้อยห้าสิบ บาท หรือจะสั่งเมนูอาหารตามสั่งก็มีให้เลือกเยอะเลยค่ะ นั่งชิลปิ้งย่างกันได้ยาวๆเลย เช้าวันใหม่พวกเรารีบตื่นกันแต่เช้าตรู่เพื่อมาดูพระอาทิตย์ขึ้นค่ะ ตื่นมาก็ฟินเวอร์กันเลย ได้เจอสายหมอกลอยคลาคลุ้งอยู่บนท้องฟ้าแบบนี้ ไม่อยากกลับบ้านกันเลยทีเดียวค่ะ ก่อนเดินทางกลับกรุงเทพ พวกเราก็แวะเติมความสดชื่นกันที่ร้าน Bake and More Cafe จากบ้านเราริมเขื่อนสวนคุณดา เดินทางมาที่คาเฟ่ใช้เวลาประมาณ สี่สิบ นาที ตัวร้านตั้งอยู่บนถนนเนินหยองซากตะไคร้ สำหรับเมนูก็มีให้เลือกทั้งอาหารคาว เบเกอรี่ รวมถึงเครื่องดื่ม ส่วนเมนูที่เราสั่งขอบอกเลยว่าเป็น signature ของทางร้านเลยค่ะ เริ่มที่เมนูอาหารอย่างข้าวน้ำพริกกะปิ มาเติมความหวานกันต่อกับเมนูบิงซู mixed fruit ต่อด้วยเค้กเปียกปูนมะพร้าวอ่อน ปิดท้ายด้วยเครื่องดื่มยอดฮิตอย่างราสเบอร์รี่ปุยนุ่น อิ่มท้องแล้วก็ต้องโบกมือลาระยองกันแล้วค่ะ เวลาสองวันหนึ่งคืนผ่านไปอย่างรวดเร็ว ใครอยากหลีกหนีจากความวุ่นวาย แล้วมาสัมผัสกับธรรมชาติสีเขียว แนะนำให้ตามรอยทริปของเราเลยค่ะ เชื่อว่าทุกคนมาแล้วจะได้ความสุขกลับไปอย่างแน่นอน
เป็นยังไงกันบ้างครับ กับพิกัดดีๆที่เราหยิบมาแนะนำกัน ถ้าชอบถ้าถูกใจก็อย่าลืมกด subscribe ชิลชาแนล และติดตามแฟนเพจชิลไปไหนไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวท่องเที่ยวอัปเดตใหม่จากพวกเรา